นี่คือ ห้า อันดับบริษัทเอกชนที่ถือครองบิตคอยน์มากที่สุดในโลก อันดับที่ ห้า Riot Platform บริษัทสายเหมืองขุดบิตคอยน์รายใหญ่จากรัฐเท็กซัสดำเนินธุรกิจโดยใช้พลังงานสะอาดเป็นหลัก พวกเขามีเครื่องขุดบิตคอยน์เป็นของตัวเอง และแทนที่จะขายบิตคอยน์ทั้งหมดเพื่อเอาเงินสด แต่กลับเลือกสะสมบิตคอยน์ไว้ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบเก้า บิตคอยน์อันดับที่ สี่ Bitcoin Standard Treasury Company บริษัทจากสหรัฐที่วางกลยุทธ์ชัดเจนให้บิตคอยน์เป็นทุนสำรองหลัก เชื่อมั่นในแนวคิด Bitcoin Standard ว่าบิตคอยน์เป็นมาตรฐานมูลค่ามากกว่าเงินกระดาษ พวกเขาเลือกสะสมบิตคอยน์อย่างเงียบๆไม่ได้หวือหวา แต่ปริมาณถือครองบิตคอยน์มากถึง สามหมื่นยี่สิบเอ็ด บิตคอยน์อันดับที่ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ บริษัทลึกลับจากสหรัฐที่มีข้อมูลในสาธารณะน้อยมาก ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าทำธุรกิจอะไร แต่กลับปรากฏตัวในฐานะผู้ถือครองบิตคอยน์รายใหญ่ ด้วยจำนวนมากถึง สี่หมื่นสามพันห้าร้อยสิบสี่ บิตคอยน์อันดับที่ สอง Mara Holding หนึ่งในบริษัทเหมืองขุดบิตคอยน์รายใหญ่ที่สุดในโลก มีฐานการผลิตขนาดมากมาย และเทคโนโลยีการขุดที่ล้ำสมัย เป็นสายขุดที่ขายเป็นนิดหน่อย และยังเชื่อว่าบิตคอยน์คือน้ำมันดิบแห่งศตวรรษใหม่ ปัจจุบันสะสมไว้ถึง ห้าหมื่นหกร้อยสามสิบเก้า บิตคอยน์
คุณเบื่อไหม ที่ต้องเฝ้าหน้าจอทั้งวันเพื่อตามข่าวคริปโต หรือบางครั้งตัดสินใจลงทุนเหมือนเสี่ยงดวง ผมมีกลุ่ม community ที่จะช่วยให้การลงทุนของคุณง่ายขึ้น ครบทั้งข่าวสารรายวัน บทวิเคราะห์ที่สั้นกระชับ และสัญญาณซื้อขายที่ผ่านการคัดกรองแล้ว ต่อให้คุณไม่ใช่เซียน ก็สามารถลงทุนได้อย่างมั่นใจในทุกครั้ง
และอันดับที่ หนึ่ง Strategy บริษัทซอฟต์แวร์จากสหรัฐที่กลายเป็นตำนานสาย ดี ซี เอ ระดับโลก ภายใต้การนำของไมเคิล เซเลอร์ ผู้มองว่าการถือเงินสด คือการปล่อยมูลค่าของเงินให้ลดลงตามเงินเฟ้อ จึงตัดสินใจเปลี่ยนเงินทุนของบริษัทไปเป็นบิตคอยน์แทบทั้งหมด ซื้ออย่างต่อเนื่องไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลง จนวันนี้ถือครองมากถึง หกแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บิตคอยน์คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ของอุปทานทั้งหมด ซึ่งมากกว่าสินทรัพย์ของรัฐบาลหลายประเทศรวมกันซะอีก และนี่คือ ห้า อันดับบริษัทเอกชนที่ถือครองบิตคอยน์มากที่สุดในโลก มันไม่ใช่แค่การลงทุน แต่มันคือการวางรากฐานการเงินขององค์กรในอนาคต และถ้าคุณเป็นสายสะสมบิตคอยน์อยู่เหมือนกัน ผมทำตาราง ดี ซี เอ Bitcoin มาแจกฟรี แค่กดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ